สวัสดีครับ
จิบจิบจิบ
สวัสดีค่ะนี่เราจะคุยกันถึงบรรยากาศที่
ทำไม
นะครับ พาน้องสุดไปเที่ยวหาณรัตที่นี่ฟังฟังน้องสุดตั้งใจ
จิ้ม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 
ไปที่เดอะไลน์พหลโยธิน น้องสุดเป็นยังไงบ้าง สนุกไหมหลังจากที่ไปมา
สนุกน้ำปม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 
น้องชอบอะไรครับ น้องชอบอะไรมากที่สุดครับ
ชอบสระน้ำครับ
สระน้ำสระน้ำมีอะไรพิเศษครับ
นั่นก็คือว่ายน้ำด้วยนะครับสนุกมากครับ
แล้วก็น้องอยู่สระ 1.2 เมตรเนี่ยน้องจมไหม
ไม่จมครับใกล้
แล้วในสระ
ใกล้หัวผมเลย
อ๋อรู้สึก
ครับ
น้องว่ายน้ำไปเยอะไหมได้กินน้ำไปไหมครับ
ไม่กินครับ
ไม่กินน้ำน้องว่ายน้ำเป็นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค หลังจากนั้นเราก็จะไปกินข้าวกันตอนที่เราไปอาบน้ำเนี่ยในห้องอาบน้ำเรามีอะไร มีซาว
แม่พูดบ้าง
น่าซาวน่ากับ steam มันต่างกันยังไงนะ
แม่พูดบ้าง
มันต่างกันยังไงซาวน่ากับ steam
แม่พูดบ้าง
ก็นี่ไงไม่ได้ถามน้องว่าซาวน่ากับ steam ต่างกันยังไง
เปล่าแม่พูดจากอันนี้บ้าง
โอเค